บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ตอนเช้าก็ แดดสอดส่องมาต้นไม้ตอนสายมาก็ แดดเหมือนเดิมค่ะ ต้นไม้ก็เขียวค่ะ ว่านี่ฝนตกนะคะยายเจิมจะพาทุกคนไปเบิ่งดอกไม้ค่ะ แล้วก็จะพาทุกคนไปปลูกดอก รักเร่ค่ะ ดอกไม้ค่ะ ที่บ้านสวยงามมากเลยค่ะ แดดดีคักแดดดีเน่ค่ะทุกคน นะท้องฟ้า กับแสงอาทิตย์ อันนี้ค่ะทุกคนมาเบิ่งนี้ บานแล้วค่ะ ดอกทิวลิป สีนี้ค่ะ ฝนตกเมื่อวานนี้ ต้นดอกไม้ล้มเลยค่ะ ดอกเชอรี่อันนี้ก็บานแล้วค่ะ โอ้ยสวยงามอีหลีค่ะทุกคนเบิ่งดู เบิ่งไกลๆด้วย นี่นะคะดอกเชอรี่ค่ะ นี่ ได้เวลาแล้วค่ะ ยายเจิมก็มาขุดไอ้หลุมไว้แล้วเรียบร้อย พาทุกคน ปลูก ดอกรักเร่ด้วยค่ะ นี่ว่าดอกรักเร่ เป็นอย่างสี่แล้วค่ะ ปีที่แล้วพระเอกซอยเฮ็ดปีนี้พระเอกบ่แข็งแรง ยายเจิ้มทำคนเดียวค่ะ มาค่ะมาปลูกนำกันเลยค่ะ แล้วล่ะค่ะทุกคนปลูกดอกรักเร่ ก็เอาหัวทิ้งลงไปจั่งซี้ล่ะค่ะ มันมีหัวหลายก็ปลูกถี่ๆไปเลยค่ะ ที่จริงเขาจะต้องว่า ปลูกห่างๆล่ะค่ะแต่ยายเจิ้มมี หัวหลายก็เลยปลูกถี่ๆไป นี่ล่ะค่ะมันเป็นหัวแบบนี้ล่ะ เอาให้ทุกคนเบิ่งไกลๆอ่ะ เนี่ยที่เอาไว้ ปีที่แล้วล่ะค่ะ เราก็จะรดน้ำก่อนค่ะ รดน้ำแล้วค่อยกลบดินค่ะ น้ำเลยค่ะ รดน้ำเสร็จแล้วค่ะ รดน้ำเสร็จแล้วก็มา เคลียร์ดินถมเลยค่ะ เคลียร์ดินกลบเลย แดดดีดีค่ะทุกคน อากาศพอดีเลยค่ะ นี่เคลียร์ถมแบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลูกดอกรักเร่ เราค่อยมาเบิง ตอนมันเจริญเติบโตด้วยค่ะ แล้วก็จะสวย ก็จะมีดอกให้ทุกคนได้เบิงด้วยค่ะ ได้ชมด้วยค่ะ มื้อนี้ ก็ได้ปลูกแล้วดอกรักเร่ ปีหน้าก็บ่รู้ว่าจะได้ปลูกบ่ค่ะ ถ้าเบิ่งตอนต่อไปเด้อค่ะ หญ้าก็เขียวเบิดแล้วค่ะทุกคน เจิมไปถ่ายแบบดอกไม้จักหน่อยก่อนค่ะ สวยบ่ค่ะ ผึ้งมาตอม เชอรี่ หอมหอมค่ะ หอมหอมค่ะทุกคน ดูเชอรี่ค่ะ บรรยากาศสุดยอด ยายเจิมก็หยุดถ่ายไม่ได้หรอกค่ะทุกคน เบิ่งแหน่ ผู้ใดสิบ่อยากสดชื่นแจ่มใสเนาะค่ะเนาะ ดอกเชอรี่ก็บาน หญ้าก็เขียวเต็มเลยค่ะ อุ้ย แมงอิหยังกัดยายเจิม มีความสุขอย่างนี้แหละค่ะ หน้าฮ้อนค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนล่ะ มาเป็นหมู่ยายเจิม ชนบทสวีเดนคนบ้านๆ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคน ยายเจิมชนบทสวีเดน เพียงใดทุกคน ฝนบ้านเฮาตกแล้วก็เย็นสบายแล้วเนาะค่ะ บ่ฮ้อนปานใดแล้วเนาะ พายุเข้าหลายๆ จังหวัดนะคะ ก็เดือนพฤษภาแล้วเนาะ ก็เป็นหน้าฝน ฝนก็จะตก แล้วก็จะเย็นสบาย แล้วชาวไร่ก็จะได้ปลูกกัน ทำการเกษตรเนาะค่ะ มื้อนี้บรรยากาศอยู่นี่ก็ดีค่ะ แดดออกทั้งวัน ยายเจิมตื่นเช้ามาก็ถ่ายวิวยามเช้าให้คนเบิ่งคือเก่าล่ะค่ะ ไอ้คลิปยายเจิมก็เหมือนเดิม ก็อยู่แต่ในป่านี่แหละค่ะ ก็ถ่ายคลิปป่าๆ ตอนนี้ก็หญ้าก็เขียวเต็มเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวก็จะได้ตัดหญ้า ได้ปลูกดอก มื้อนี้ก็ได้ปลูกดอกรักเร่เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเบิ่งตอนนี้มันใหญ่เลยค่ะ ก็อีกหลายเดือนอยู่ดอก ค่อยจะได้ชื่นชมดอกมันค่ะ 3 เดือนพู้นละติ พอชื่นชมดอกมาบ่โดน ประมาณเดือนกว่า ก็ถึงหน้าหนาว นั่นล่ะค่ะ ดอกไม้ก็แบบว่าเฮาบ่ได้ซื้อมาปลูก มันก็ต้องใช้เวลาเนาะค่ะ ถ้าเราจะไปซื้อมาปลูกมันก็แพง เฮามีอิหยังเฮาก็เฮ็ดลงไปจั่งซี้ล่ะค่ะ ยายเจิมก็ถึงบ่ได้ทำยูทูบ ยายเจิมก็ทำแบบนี้ค่ะ บ่ไปซื้อดอกไม้มาหลายๆ มาปลูกเต็มอิหยังแบบนี้ล่ะค่ะ เพราะว่ายายเจิมบ่ได้มีกะตังเยอะนะคะ ก็เลยไม่ทำงาน จะไม่ฟุ่มเฟือยไปซื้อของ อยู่แบบพอเพียงที่การเป็นอยู่ของเรานี่ล่ะค่ะ จนพอใจในสิ่งที่เรามีอิหยังจั่งซี้ล่ะค่ะทุกคน ยายเจิมกะแค่นี้ละค่ะบ่มีหยังเว้าดอกเว้าแต่เรื่องอากาศนั่นล่ะพระเอกปีนี้ก็บ่ได้มาเฮ็ดตลกสนุกสนานให้เบิ่งดอกค่ะตอนปลูกกันดอกรักเร่ FC แฟนพันธุ์แท้เพิ่นจะฮู้อยู่ดอกเนาะค่ะเพราะว่าปีที่แล้วพระเอกเพิ่นปลูกดอกรักเร่ซอยยายเจิมขุดหลุมขุดหยังเพิ่นก็เฮ็ดตลกมีไอ้หยังก็มีโมเมนต์หวานแหววนะคะทุกคนแต่ปีนี้ก็ไม่เป็นไรยายเจิมก็ปลูกคนเดียวแค่นี้ละค่ะกะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายเจิมสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้า Thank you for watching. See you next video. Bye ค่ะ Bye.